อ่ะใครรู้บ้างว่านี่พระสมเด็จที่ไหนครับ อ่ะใครรู้บ้างว่านี่พระสมเด็จที่ไหนนะครับ นะเวลาเราได้ส่องพระสมเด็จอ่ะเราจะมีความสุข อ่ะใครตอบวัดกลางคลองคอยสุดยอด
พี่วีรพงศ์พี่เอกรัตน์พี่ธนาการ
ครับ อันนี้เป็นสมเด็จวัดกลางคลองคอย ราชบุรี เนื้อหาสาระก็เป็นพระสูตรสมเด็จนั่นแหละครับ มีในรายการงานประกวดพระเครื่อง ของจังหวัดราชบุรีปลายปีนี้ นะพิมพ์ลึกมีชีวิต นะก็ลองเอา เก้าห้า นี่เอาสมเด็จปกโพเก้าห้ามาใส่ ตลับดูว่าละแขวนแล้วมันจะมีสวยไหมสวยนะครับ
สวย
แม่ สมเด็จเก้าห้าวัดระฆังในเวลาใส่ตลับแขวนแล้วแล่มเลยนะ
ใช่
เห็นไหมครับมีเสน่ห์ไหมฮะ อ้าวยางตาแผ่นดินนี่ ถ้าเวลาอยู่เรียนปกติเป็นอย่างนี้ พอตาแผ่นดินมาใส่ตลับเฮ้ย
ขึ้นเลยพี่
เป็นวัตถุโบราณเลย
ใช่
เอาชนิดที่เรียกว่าพอเวลาใส่ตลับเราเฮ้ย แม่ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ยิ่งหย่อนแบบกับวัดระฆังเลยอะ เห็นไหมครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกก็มองนะแต่พอจับใส่ตลับเฮ้ย นี่ฮะ โอ้โหแค่เก้าห้าเนี่ย นี่เอาเก้าห้าเนี่ย ผมก็แปลกใจทำไมสมเด็จเดี๋ยวนี้ที่เขาเล่นกันไม่เก่าอ่ะ
อืม
นี่ครับปกโพเก้าห้า พอกิ่ง เฉลิมพลไปใส่ตลับ
สวย ตลับใบเท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่น้ำหนักใบหนึ่งก็ราวหกหมื่น อ่านะครับผมว่าก็มีเสน่ห์ แล้วก็ได้ไปรื้อพระ ผงนั่งส่องพระผงอยู่เป็นชั่วโมงอะผมอันนี้เสร็จพระแพร ฝั่งตะกรุดสามกษัตริย์เงินทองนาค นี่เนี่ยต้องมีตะกรุดทองเนี่ยต้องครบเงินทองนาค วันนี้มีอะไรเด็ดบ้าง ที่เด็ดตอนเข้ามาเมื่อกี้ที่เห็นเลยนะครับใบกะเพรา
ใบกะเพราเด็ดเลย
มามาเดี๋ยวมาดูกันครับขำๆขำๆครับ โอ้โหนะฮะก็ แล้วก็มีสมเด็จอยู่องค์หนึ่ง วันนี้ เพิ่งได้มา เป็นพิมพ์มีสังกติชัดเจน เนี่ย พระสมเด็จแท้ๆนะครับเขาจะมีชีวิตแอดมินหยิบสมเด็จเก๊พี่หน่อย สมเด็จเก๊ดีไม่มีหรอกครับไม่เคยเจอพระสมเด็จเก๊ดี มีแต่พระแท้ของสายวัดระฆัง ที่สร้างทีหลัง เนี่ยอย่างเงี้ยเก๊นะครับ ผมจะหยิบให้ดูว่าสมเด็จเก๊ดีอ่ะมันมีไหม เนี่ยเก๊เก๊ อันนี้แท้ มีชีวิตต่างกันไหมครับ อ่าอย่างเงี้ยเก๊ นี่เก๊ เห็นไหมครับ โซนพระเก๊เขาจะลึก แต่แข็งกระด้าง
อืมใช่
และส่วนผสมของเนื้อในเขามันก็จะเหมือนกันในส่วนผสมของพระเก๊เวลาโยนใส่มือเนี่ยมันจะเบาไม่มีน้ำหนักเขาเป็นปูนอ่ะแต่พอเราไปดูพระแท้ฝั่งพระแท้นะนี่ฝั่งพระแท้เนี่ยเขาไม่ได้สวยแต่เขามีธรรมชาติความเก่าเขามีชีวิตแบบที่ไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร
ใช่ อืมอืม
เห็นไหมฮะหยิบเก้าห้ามาให้พี่หน่อยสมนักขังโอเคเนี่ยเห็นไหมครับเขามีชีวิตแบบไม่ต้องเลียนแบบใครมีความเก่ามีธรรมชาติแต่อย่างพระเก๊เนี่ยจะเหมือนเหมือนกับมันคือแตกลายงา
ใช่
เล็กๆๆๆๆๆแต่พระแท้เนี่ยลายแตกลายงาจะลึกจะตื้นไม่เท่ากันแต่ถ้าเก๊มันจะเท่ากันหมดและแม้พระเก๊มันจะมันจะแข็งแข็งกระด้างถ้าคุณดูที่ความเก่าเป็นหลักอ่ะง่ายแต่ถ้าคุณดูพิมพ์อ่ะยังไงมันก็ต้องยาก
ใช่
นะอันนี้คือเก๊ทั้งหมดเก๊ทำอะไรได้ทำพิมพ์ได้ดูด้านหลังดิเหมือนกันไหมนี่แต่งเก่าเหมือนกันแต่เก่าธรรมชาติก็เป็นยังไงส่องดูเนี้ยหนึกนุ่มอันเนี้ยไม่มีหนึกนุ่มไม่มียาง
ใช่
นะฉะนั้นธรรมชาติอ่ะแท้กับเก๊เหมือนมองคนจริงๆกับมองปูนปั้นเลยหรือมองวัวจริงๆกับวัวปูนปั้นเนี่ยยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวที่บอกฟังว่าผมไม่เคยเจอพระสมเด็จเก๊ดีวันนี้ผมมีทั้งแท้และเก๊เทียบให้คุณดูเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับไม่มีชีวิตแต่อย่างเงี้ยให้เป็นวัดไหนก็มีชีวิตอย่างเงี้ยให้เป็นพิมพ์รูปเหมือนก็มีชีวิต เห็นไหมครับ เนี่ย ไม่ได้ลึก อันนี้มีลายนิ้วมือกดสองฝั่งด้วย
ใช่
แต่เขามีธรรมชาติ ฝึกดูบ่อยๆดูให้เยอะๆดูให้บ่อยๆใช่พระเก๊จะดูไม่มีชีวิตดูแข็งกระด้าง เนี่ยอย่างเงี้ยดูไม่มีชีวิตนะดูแข็งกระด้าง ลองเป็นพระแท้ดิครับนี่ องค์นี้พิมพ์อกครุฑเพิ่งได้มา แม่ แท้ไหมเพื่อนๆ นี่อันนี้แท้ไหม ครับ เออแล้วเห็นไหมครับว่าพระแท้เนี่ย ไอการตัดของเขาเนี่ยไหมตัดด้วยมือเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน
ใช่
แต่ของเก๊มันเข้าเครื่องมันจะเท่ากันหมดอะเป๊ะเหมือนกล่องไม้ขีดอะ เวลาผมหยิบพระผงมาส่องผมก็อยู่กับพระผงเนี่ย อันนี้เดี๋ยวให้พี่ไว้อะเอาลักทาให้ทีเพราะถ้าไม่ทาเดี๋ยวเขาจะล่อยให้เขาทาเฉพาะด้านนอกข้างกันนอก นะเห็นไหมครับธรรมชาติของพระแท้เขาตัดมือจะไม่เท่ากัน องค์นี้สวยสวยตรงไหนรู้ไหมครับสวยจะมีสังคติขึ้น อย่างนี้เก่ากว่าปีสองพันห้าร้อย นี่อย่างนี้เก่ากว่าปีสองพันห้าร้อย
ขอบคุณเสียงบาก
อันเนี้ยนะเป็นพระที่ได้มาจากไหนรู้ไหมครับ อันเนี้ยเป็นพิมพ์ที่อยู่ในบาท หลวงพ่อโตวัดอิน
อืม
นี่อันนี้อยู่ในบาท หลวงพ่อโตวัดอิน ถ้าคุณมีสมเด็จเก่าๆซองอ่ะ คุณจะเขาจึงบอกคนชอบเล่นถ้าคนได้ส่องสมเด็จอ่ะจะหลง
ใช่
แบบนี้ไม่เก่านะฮะ เนี่ยแบบเนี้ย ดูเหมือนเก่าแต่ไม่เก่าแบบนี้เป็นพิมพ์ หลังปีสองพันห้าร้อยนะ ถ้าพิมพ์พระก่อนปีสองพันห้าร้อยอ่ะ ดูเนี้ย เขาเป็นงานกดมืออ่ะเครื่องไม้เครื่องมือเขาไม่ทันสมัย
อืม ใช่ ไม่เท่ากัน
อ่าเครื่องไม้เขาเขาดูมีชีวิตแต่เขา มีธรรมชาติมีมนต์เสน่ห์ของเขาแต่เขาจะ ไม่ได้แข็งกระด้างเหมือนพระหลังปีสองพันห้าร้อย ฉะนั้นพระเก๊อะพิมพ์เป็นสมัยใหม่หมดอะ
ใช่ ไม่เหมือนของเก่า
การดูสมเด็จสามารถดูด้วยตาเปล่าก่อนเลยว่าเก่าหรือไม่เก่าถ้ามีธรรมชาติหรือไม่มีธรรมชาติ วันนี้ก็นะฮะดูดิพอเป็นหลังปีสองพันห้าร้อยดูเนื้อเป็นไง มันคนละอย่างถ้าเก้าสิบห้าเป็นไงก็ผมบอกให้คุณมีสมเด็จเก้าสิบห้าเก็บไว้คุณจะไม่โดนวัดระฆังเก๊
ใช่
ครับดูมีชีวิตพลิ้วไม่แข็งทื่อ อ่ะอ่ะนั่น โอเคครับวันนี้ก็ได้เอาพระสมเด็จมา นั่งส่องให้เพื่อนๆดู
กด Subscribe ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับ สวัสดี